สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
มื้อนี้มาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกสาว
อืม ลูกสาวอยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดไทย เดี๋ยวสิผัดให้ลูกกิน
จ้ะ
บ่ยากเดะซุมื้อนี้แม่นแม่น
บ่ยากแม่นบ่ เบิ่งเซฟกระทะฮ้างมา
ใส่น้ำมัน
ก็สิเฮ็ดคือเพิ่นแต่อาจสิบ่คือเพิ่น
แม่นบ่
สูตรมันต่างกันได้อยู่
เฮ็ด
มันเบิดล่ะ
อ้าว
มันเบิดล่ะ
เฮ็ดตาม idol เราเนาะ
อ้าวหัวลูก
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาไข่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 
ไข่ลูกไข่เออมามาไข่
มาไข่เร็วอืม ไข่นี่
จักสามหน่วยลูก
สามหน่วยบ่
เอาหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
มือเดียวเด้มือเดียวเด้เออต้องมือเดียวเออมือเดียวเอ่
เออบ่ยากดอกนี่ นี
อ
อืม
เอา บ่ย้อนใส่หัวเมียตัว
อืม
เออว่าเอาเอาเออ
อืม
นี่แน่
อืม
นี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือได้เงินเดือนละ1.7 ล้านนี่
ป๊าด
ฮะเห็นบ่เดือนล่าสุด1.7 ล้าน
1.7 ล้าน
แม่น
idol ข้อย
เดือนเดียวนะคะเดือนเดียวแม่นบ่เดี๋ยว
อืม แม่น
บัดตานี้
อืม
มีคนมาถาม
อืม
สรรพากรว่าไงว่าซั่น
อุ้ยสิไปยากหยังนำเพิ่น
สิไปยากหยังนำเพิ่น
เงินรายได้เพิ่นเป็นล้านเกือบ 2 ล้านแม่น
แม่นบ่ แล้วเพิ่นก็ไปจ่ายอย่างถูกต้องเพิ่นเอามาโชว์ให้เบิ่งอยู่
ใส่เส้นลงไปก่อน เออ เขาเจ้าจ่ายเบิดนั่นล่ะผู้ใดมีรายได้บ่ต้องยาก
ก็เพิ่นมีรายได้แม่นบ่เออ อันเฮานี่ติบ่ทันมีรายได้
เราคือกันนั่นล่ะ เราก็อยากไปจ่ายคือกันกำลังสิเว้า กำลังสิว่าว่าเราก็อยากไปจ่ายคือกัน
ว่าจั่งใด ถ้าเฮามีเฮาก็สิไปจ่ายคือกัน
แม่นเราบ่ทันได้คือเขา
มาซอยเบิ่งให้มีคือเพิ่นแหน่แม่เนาะเออเพราะฉะนั้นบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่น
อืม อืม
เป็นห่วงเฮานี่นะ สิมีรายได้คือเพิ่นบ่สิมีโอกาสจ่ายคือเพิ่นบ่แม่นบ่เอาใส่หยังบัดตานี้
<laughs> เออ เอาเดี๋ยวให้เส้นมันอัน สุกนิ่มจักแหน่จักหน่อยก่อน
น้ำแหน่จักหน่อยหนึ่งบ่หรือบ่น้ำบ่
ฮะ บ่ต้องบ่ต้องเส้นมันนิ่มอยู่แล้ว
ฮะ อัน
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
ใส่หยังนิดนึงนิดนึงนั่
ซีอิ๊วดำ แบล็กอุ๊ยอุ๊ย
นไหลอีกแล้ว พี่น้อง
แบล็กซีอิ๊ว
สิกินได้อยู่บ่ลูก
ซีอิ๊วดำ ได
สิกินได้อยู่บ่ลูก
้ ของแซ่บ
อีหยังอีกเอาหยังอีกอันนี้ใส่บ่ใส่ลูกเนาะปรุงรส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 ใส่หยังก็ใส่รส
ของแซ่บ ก็ ใส่ล่ะเอาอยากใส่หยังก็ใส่ เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวเออเอาอย่าใส่หลายเด้ใส่หลายมัน
ปรุงรสปรุงรส น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลมามา
เอาจากขวดนี้ก็ได้
ใส่ล่ะ
นี่บ่นั่นที่เบิ่งบ่มีเอาตัวนี้ตัวทิมทิมตัวนั้นทิมทิมทิม
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ เอามาใส่ใส่เอาใส่เลย
ทิมทิมทิม
อืม
เอาพี่ทิม
อืม
ทิม
เอาทิมก็ทิมนั่นน่ะ
เจ้าก็ได้ เอาเอา
<laughs> พอเดี๋ยวมันจะหวาน
เออเอานี่
เอาไปผักมาผักมาผักมา
เอา เอาเอา
ผักคะน้า
นี่
ผักคะน้านี่มาเอา
อั
มาใส่มาใส่
นเห็นเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
อืมอืม ผักคะน้าอืม
ถ้าบ่เฮ็ดคือเพิ่นย้านบ่ได้เงินล้านคือเพิ่นแหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดคือเพิ่นว่าซั่นล่ะค่ะ
แม่นบอกเหรอ เฮ็ดคือเพิ่นนี่
ส่วนเรื่องจ่ายภาษีบ่ต้องห่วงเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นมีรายได้เพิ่นมีเงินจ่ายอยู่แล้ว
อืม
แล้วเพิ่นก็ไปจ่ายให้เฮาเบิ่งอยู่
เฮานี่ที่บ่ทันมีรายได้ อยากจ่ายคือเพิ่น
อยาก
บ่ทันมีรายได้
มีรายได้ สุกแล้วบ่
เกือบแล้ว เกือบแล้ว ให้ผักสุก ให้ผักสุกก็กินได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เป็นตาแซ่บ
คล้ายๆ ผัดซีอิ๊ว แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดไทย แต่ว่าเฮาบ่มีถั่วงอกนะคะมื้อนี้ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ เอา มา มา มา
จริงๆ ถั่วงอกนั้น อันเพาะไว้อยู่มันบ่ทันเป็น
เอา มา มา พี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันบัดนี้ เอาโชว์พี่น้องแน่ เอาโชว์พี่น้องแน่
เออ แซ่บบ่พี่น้อง ผัดที่ผัดกินได้อีหลีเด้อพี่น้องนี่ ผัดกิน